สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนาะนะคะ
ค่ะ
คือเก่าค่ะนะคะ กลับมาพบพ้อกันเนาะรายการเยี่ยมยามถามข่าวทางทีวีช่อง123 บุญจันทร์พนีจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่หนิง
<chuckles> ว่ามันลืมกันซะแล้วนะคะเนาะ
บ่ลืมค่ะ
มานำกันตลอดค่ะพี่น้องสองสาวปั่นปาทังโกเนาะนะคะมานำกันตลอดค่ะนะคะส่งความห่วงใยให้พี่น้อง
<laughs> จ้ะ ค่ะ ค่ะ
มาพาพี่น้องได้มีความสุขเนาะนะคะเอิ้นว่าให้มีความสุขได้เบิ่งรายการของเราแล้วนะคะ
อืม ค่ะ แม่นจ้ะ
มีเสียงเพลงเสียงลำนะคะมียาดีๆมาฝากให้กิน
เออ รายการนะคะก็มีการเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องป้องปายจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ที่ซื้อยาสมุนไพรแคปซูล
ค่ะ ค่ะ แม่น
DLC ไปกินล่ะค่ะพี่น้องนะคะอย่าลืมค่ะ1กล่อง10แคปซูล
10แคปซูล
290 บาทยาแก้ปวดค่ะพี่น้องนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ขายดีเด้พี่หนิง
ขายดีคัก
จ้า
นะคะเออ10บ้านซา5บ้านลือเพิ่นว่า <chuckles> จ้าแม่นผู้นั้นก็รู้จักผู้นี้ก็รู้จักแล้วเดี๋ยวนี้ยา DLC นะคะพี่น้องนะคะไปหากันก็ได้เว้าถึงเดะนะคะ
แม่นต้องกินเองเด้ อืม ค่ะ แม่น
ได้เว้าถึงได้เว้าสู่กันฟังว่าซั้น
อืม ได้ยินจากวิทยุแหน่ได้ยินจากทีวีช่อง123บุญจันทร์พรรณีของเราแหน่นะก็มีการเว้าปากต่อปากพี่น้องต้อง
ค่ะ ฟังวิทยุพร้อม
แม่นต้องลองต้องลองกับตัวเองนะคะยาสมุนไพรแคปซูล
ค่ะ ค่ะ แม่น
DLC เนี่ยนะคะถ้าบ่ลองเนี่ยนะคะจะบ่รู้เลยว่าเรามีอาการเจ็บอาการปวดแล้วคันกินแล้วมันสิเป็นจั่งใด
ค่ะ ค่ะนะคะ
นะคะได้ยินแต่เพิ่นเว้า
ไม่ลองไม่รู้คือเพิ่นว่าล่ะค่ะพี่น้อง10ปากว่าบ่ส่ำเรากินเองดอกนะคะอิหยังก็ได้เนาะนะคะใช้ร่างกายของเรานี่แหละค่ะพี่น้องร่างกายเป็นของเราเนาะเจ็บปวดก็แม่นเราเนาะนะคะ
อืม ค่ะ จ้ะ ค่ะ แม่นทำงานหนักก็แม่นโตเรา
นะคะ แม่น <chuckles> อะไร
<laughs> ทุกอย่าง
จั่งซี้แหมอะไรก็กูนี่
<laughs> อะไรก็กูเนี่ย
<chuckles> อะไรก็กูนี่
โอ๊ยจะแม่นคัก <laughs> เว้าถูกคักเด้อเพลงก็ได้
เฮ็ดเบิดซุอย่างค่ะพี่น้องนะคะเวียกบ้านนะคะคุณ
<laughs> ค่ะ
ผู้หญิงหลายๆคนคุณแม่บ้านหลายๆคนนะคะพี่น้องนะคะจ่มอยู่ดอกหั้นเฮ็ดหั้นจ่มซื่อๆนะคะหั้นเฮ็ด
<laughs> อืม ก็เป็นหน้าที่นำหั้นล่ะพี่หนิงถ้าเราบ่เฮ็ดไผสิมาเฮ็ด
แม่นคันบ่ได้เฮ็ดบ่เป็นตาอยู่พู้นเดะ <chuckles> คันบ่ได้เฮ็ดเพิ่นว่าบ่เป็นตาอยู่อีกล่ะพี่น้องเนาะนะคะการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ้านนะคะตามหน้าที่ก็เฮ็ดไปแล้วพ่อบ้านเพิ่นก็มีหน้าที่ของเพิ่นเนาะ
แม่นค่ะ อืม จ้ะ อืม แม่นค่ะ
แม่บ้านเพิ่นก็มีหน้าที่
อันผู้บ่มีพ่อบ้านก็เฮ็ดเบิดซุแนว <laughs>
เฮ็ดเบิดซุอย่าง <chuckles> อะไรก็กูนี่
โอ้ยอ้าวก็ว่ากันพี่น้องค่ะสำหรับรายการเยี่ยมยามถามข่าวนะคะก็จะมีช่วงเยี่ยมยามถามข่าวว่าแล้วก็สิโทรไปหาพี่น้องทางจังหวัดนครราชสีมาเบิ่งก่อนเด้อพี่หนิงเพิ่นสิรับโทรศัพท์เราบ่มื้อนี้นะคะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะรับสายหน่อยนะคะว่าซั้นเนาะ
เออโทรไปนี่เดาสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มหกไปโลดเด้พี่น้องนะคะบ่ได้บอกกันก่อน
ค่ะบ่ได้แจ้งกันไว้ค่ะบ่ได้บอกเพิ่นไว้นะคะการเว้าถึงการกินยาคือกัน
จ้า อืม
เราก็บ่ได้บอกกันไว้เนาะนะคะ
ค่ะ
ก็คือพูดออกมาจากใจกินแล้วเป็นจั่งใดก็เว้าออกมาจากใจเพิ่นก็บ่รู้คือกันเดะเนาะ
จ้า แม่นค่ะ
นะคะเพิ่นก็บ่รู้คือกันเพิ่นกินดีเพิ่นก็ว่าดีนะคะกินแล้วโอ๊ยกล่องหนึ่งสองกล่องข้อยบ่ทันได้เซาอยู่
หือ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อืม
คุณพี่สุนีต้นกระโทกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้โทรจากศูนย์ยาสมุนไพรแคปซูล DLC นะคะ ยาบรรเทาการปวดเมื่อยตามร่างกาย คุณพี่ซื้อไปรับประทานเองหรือเปล่าคะ
อันเองค่ะ
อ๋อซื้อทานเองเนาะ
ทำเอง
ก็ทานไปกี่กล่องแล้วคะพี่
หมดไป6กล่อง
อื
6กล่องมีปัญหาสุขภาพแบบไหนบ้างปวดตรงไหนคะ
ม
ปวด ปวดหัวไหล่ชามือ
อืม ค่ะ
ปวดหัวไหล่ชามือ
ปวดหัวไหล่แล้วก็ชามือปวดมากไหมคะ
ปวดมากจนได้ไปฉีดยา
โอ
อืมจนได้ไป้ฉีดยา
ปวดมากจนได้ไปฉีดยาเนาะ
ค่ะๆ อืม
ฉีดยามามันก็หายได้พักหนึ่งก็เป็นอีกใช่ไหมพี่
ไม่หาย
มันไม่หายเนาะอืม
ค่ะค่ะ แล้วมากินยา DLC นี่เป็นไงบ้างคะตอนนี้
<laughs> ก็ เหมือนเดิม
อื
อืมนะคะ
กินหมดไปแล้ว6กล่อง
ม
อืม
กินหมดไปแล้ว6กล่องมันดีขึ้นไหมคะ
ไม่ค่ะตอนนี้ไปทำกายภาพ
ตอนนี้ไปทำกาย้ภาพเนาะ
โอ ไปทำกายภาพเนาะ
อืม
ก็คงจะเป็นหนักอะเนาะเป็นมาหลายปีใช่ไหมคะพี่
อืม
เพิ่งเป็นเนี่ยแหละค่ะ
อืม
อืมเพิ่งเป็น
เป็นได้ ประมาณ3 เดือน
ทำงานเกี่ยวกับอะไร
เออทำงานอะไรคะพี่
ทำงาน
โอ้พอดีทำไร่ทำนานี่แหละ
โอ้ทำไร่ทำนาเนาะก็เจ็บก็ปวดคือ
อ๋อเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเรานี่ล่ะเนาะ ค่ะ
ก็เลย
อืม
เจ็บปวดธรรมดานี่แหละนะคะ
พอดีไปแบกถังฉีดยา
โอ
โอ้โฮ
้ หนักอยู่ตัวนี้แบกถังฉีดยา
<chuckles> มิน่าปวดบ่าเนาะปวดบ่าปวดลงไปข
อืม เอายังไงก็
ปวดตรง
า
นะคะคุณพี่ก็ฝากดูแลด้วยเด้อนะคะถ้า
สะบัก
เนี่ยฝากยาสมุนไพรแคปซูลไว้ด้วยถ้าเราเป็นมากๆถ้ากินนิดหน่อยมันก็จะไม่หายค่ะพี่เราต้องกินไปเรื่อยๆค่ะ
เพราะว่าเป็นยาสมุนไพรเนาะน่ะค่ะดูแลไปเรื่อยๆจะ
อืม ค่ะ อ่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะนะคะต้องใช้เวลาแหน่จักหน่อยแล้วก็
แมนจ้า
มันเป็นยาสมุนไพรนะคะนะคะ
แม่นค่ะบางคนก็ใจร้อนเด้พี่หนิง
ค่ะบางคนใจร้อน
กินปุ๊บก็อยากเซาปั๊บจั่งซี้นะมันก็บ่แม่นเดะค่ะพี่น้องขา
อยากเซาโลดนะคะอยากเซาโลด เออแต่ว่ายามเจ้าของปวดนี่นะคะคันปล่อยให้ปวดเรื้อรังมาโดนเดะนะคะถ้ามันเรื้อรังมาโดนแล้วมันก็อาจสิเฮ็ดให้โรคร้ายต่างๆตามมาได้
อืม อืม แม่นมันเป็นหลายๆมันก็จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปจั่งซี้เป็นถึงกับบางคนต้องได้ผ่าตัดพู้นเดะอืม
นะคะ แม่น ค่ะ แม่น อืม แม่นค่ะ ถ้าเป็นหลายๆมันจะนำเราไปสู่การเจ็บป่วยได้นะคะ
จ้ะ อืมใช่
โรคหัวใจเบาหวานความดันก็เป็นไปได้เดะพี่ปูนะคะเป็นได้
อืมเป็นได้ทุกอย่างมันมีมันส่วนมันเกี่ยวข้องกันอืม
กระดูกทับเส้น แม่นกระดูกทับเส้นจั่งซี้นะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลเนาะ
ค่ะ อ่ะพี่น้องทางจังหวัดสระแก้วนะคะสวัสดีค่ สวัสดีจ้า
มาแต่ไสล่ะ
โอ้อันนี้โทรมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
อ๋อ <chuckles>
ศูนย์ใหญ่ยาสมุนไพรแคปซูล DLC โทรมาถามข่าวค่ะอีแม่
ถามข่าวไผถามพ่อใหญ่พงมา
จ้า ถามผู้เพิ่นกินยา DLC ล่ะจ้า
เป็นหยังบัดนี้เพิ่นดีอยู่ติเพิ่นกินอยู่
อัน ให้ถามแน่ค่ะ เรากินเบิดจักกล่องละอีพ่ออยู่นั่นบ่
อยู่ครับอยู่
ค่ะ
อ๋อ อยู่
ให้ถามแน่ค่ะ
ๆ
คุณพ่อกินยา DLC เบิดจักกล่องแล้วจ้า
หมดสี่ห้าแล้ว
อืม 5 กล่อง
เออเป็น มีอาการปวดหม้องใดคะ คือได้ซื้อยา DLC ไปกิน
ปวดขาปวดดันแอวนี่ละ
อืม
พ่อใหญ่ลมวันนี้ก็เลยเป็นเก็บบ่เซาเพราะว่าดูกับเป็นก็เลยกินมันเถอะ
อืม นั่น อืม
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
อืม
ซื้อไปกินเบิดจักกล่องแล้วพ่อตอนนี้
แต่ที่แรกสี่ว่าบัดนี้สั่งมาหาก็เลย
อื
อืม
ม
เดี๋ยวนี้กินมาละสามมันก็เป็นเจ็ดแล้วเนาะ
จ้า จ้า
ค่ะ
ครับเจ็ดแล้ว
จ้า มัน
อืม
สั่งไปทั้งหมดนี่9กล่องเนาะ
ครับครับ
ค่ะ กินเบิด7กล่องเป็นจั่งใดอีพ่อตอนนี้ อาการเจ็บปวดนั้นไข้ขึ้นดีขึ้นบ่
ก็ดีอยู่กันแล้วไปเฮ็ดเวียกมันน่ะเก็บอีกแม่
อืม ก็ธรรมดาเนาะพ่อเนาะ
<chuckles>
แม่นแม่นแม่นก็เลยว่าโอ้ยนี่ล่ะเด็กน้อยเขาว่าบ่คันเฒ่าแล้วก็จะไปเฮ็ดเวียกเลยนะว่าไป
นั่นแห
เออ
จมนั่น
ล้ว
<chuckles> ดื๋อหลาย เออ
<laughs>
ก็เลยเจ็บซั่นดอก
ค่ะแต่ว่านี่
<chuckles> เออ
ประทับใจอยู่แม่นบ่พ่อยาสมุนไพรแคปซูล DLC นี่
ครับ ก็ว่าดีอยู่แนะนำ
ค่ะ
ค่ะ
ให้หมู่เพิ่นกินนำอยู่ก็เพิ่นก็
อ๋อ
ให้เพิ่นไปกินอยู่กล่องหนึ่ง
อืม
ค่ะ
เมื่อเพิ่นก็ว่าใครอยู่เด้อล่ะว่าซั่น
ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็เห็นก็มาอีก
อืม คือสิถูกโรคอยู่ว่าติ
แม่น
ค่ะ ค่ะ
<chuckles>
ก็ขอบคุณหลายเด้ออีพ่อเด้อ
เออครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณหลายแล้วก็บอกพี่น้องต่อๆกันไปนำแหน่
ค่ะ
คันอยากได้ก็โทรสั่งอีกก็ได้เด้อพ่อเด้อ
เออ ครับครับครับว่าเป็นหยัง
ค่ะ
<chuckles>
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เออ กินดี
ขอบคุณหลายนะคะสำหรับ
กินดีก็บอกต่อ
คุณพ่อพรหมมาดวงจำปา9กล่อง แต่ว่าให้พี่น้องไปกินกล่องหนึ่ง
ค่ะ <chuckles>
ผู้กินกล่องหนึ่งนั่นก็ว่าดี
ค่ะ
ใครพ่อใหญ่เราก็กินหลายกล่องแล้วก็ว่าดีอยู่กับพี่น้องนะคะ
มันก็เฮ็ดให้เบาเนื้อเบาตัว คลายเส้นคลายเอ็นไปนะคะ
อืม คือว่าตัวคนเฮาเฮ็ดงานมาตลอด
ค่ะ
เฮ็ดงานมาตลอดตั้งแต่
มัน ใช้ร่างกายมาตลอดเนาะนะคะ
เท่า <chuckles> เท่าอายุคนนะคะพี่น้องเนาะ กับการใช้ร่างกาย
เออ เนี่ยแม่น
กับการทำงานเนี่ยนะคะ
เอิ้นว่า
อืม
อุปกรณ์ในการใช้ร่างกายเรานะคะ
แม่น
หม้องใดใช้หลาย
แนว อืม
เออ หม้องใดใช้หลายมันก็สิเสื่อมไปไว
อืม
ก็ต้องดูแลรักษาเนาะ
แม่น
นะคะ
เนี่ยก็ซื้อเลยพี่น้องขาทันทีเบิ่งอยู่ตอนเนี่ยนะคะ กับรายการเนี่ยนะคะ รายการเยี่ยมยามถามข่าวของพี่ปูพี่หนิงนะคะ
ค่ะ
1 กล่อง 290 บาทนะคะยาแก้ปวดพี่น้องคะ DLC ขายดีทั่วไทยนะคะเบอร์โทรนะคะอ่ะเฮาก็จะพาพ
เบอร์โทรก็ อี่ยู่หน้า
น้องไปฟังเพลงฟังลำสลัดสะก่อน
ค่ะ เดี๋ยวพักฟังเพลงฟังลำซะก่อนค่ะพี่น้อง
ค่ะ
เดี๋ยวจั่งกลับมาคุยกันต่อเนาะ
ค่ะ